เสียเจ๋งเอายังไม่เอาครูมาเสียงไว้แถวนี้วะ
โอ้ปกติข่อยเรียนข่อยข่อยเอาไว้อยู่นี่อยู่แล้ว
บ่ เปิดคลิปไปเลย เดี๋ยวดูเลย
สอง
สวัสดีครับวันนี้ผมพอพ่อครับ
สวัสดีครับเจอกันที่เราครับ
ผู้ใดนี่ สวัสดีครับวันนี้ผมพ่อพ่อครับ ต้นคนอีสานนะครับเนาะวันนี้ต้นคนอีสานที่พาพี่น้องมาเรียนว่าวครับ ว่าวพ่อใหญ่ครับ สองห้อง เสี้ยนเจ๋งจะเล่นให้ครับผม ไปแล้วครับ กำลังขึ้นครับพี่น้อง สองห้องตัวนี้ตัวประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรครับ เสียนเจ๋งกำลังไล่นะครับเนาะ ตัวไม่บ่พ่อใหญ่ ตัวไม่บ่ โอ้เสียนเจ๋งกำลังดึงขึ้นครับผม สองห้องตัวนี้อ่าประมาณสองสามปีแล้วครับพี่น้องเปลี่ยนผ้าไหมนะครับเนาะ โค้งยังใส่ได้เหมือนเดิมครับ เสียนจริงกำลังไล่ครับผม เอาสิบไล่ให้เรา ฮะ สิบไล่ให้เรา เราซ้ำมันบ่ โอ้เอาขึ้นเลยเว้ยสองลำ เป้าไผเบาเบาเบาผู้ใด เป้าไอ้ เสี่ยมเล็กบ่
เสียมเล็กตัวสีส้ม ตัวเขียวนี่จะเป็นเบา
นี่ครับพี่น้องเห็นบ่
ตัวสีชมพูน่ะเป็นเบาคาราบาว โอ้โหเบาเบาอ่า เบาแหลมสีเขียว
บ่
แม่น
สลูขาดเด้นี่ตัวสีส้ม เดี๋ยวมาเบิ่งพ่อใหญ่นะครับเนาะ พ่อใหญ่กำลังไล่ครับผม พอเราแล่นง่ายๆครับพี่น้อง จะหน่อยแล้วก็ลงแล้วนี่เราแล่นฟังเสียงสนุกครับ เขาแล่นบ่โดน พ่อใหญ่เอาข้างขึ้นบ่ เอาข้างขึ้นบ่ นี่ครับก็ไปย่านะครับเนาะ แล่นว่าน้ำกัน ว่าลำไม่บ่นี่ ลมเทื่องบ่ทันมีมันไหน มีแต่ลมลาง โอ้กำลังขึ้นพ่อใหญ่ นี่ครับพ่อใหญ่กำลังไล่เนาะ ลำนี้เป็นไอ้ปีใดพ่อใหญ่ปีนี้บ่ ปีเว้า เว้าปีนี้บ่นี่
นี่แหละ
นี่ครับกำลังไล่นะครับเนาะวอจะวอจะป่องไปไง
เน็ต เน็ตเจ็ดสิบบ่
โอ้เมตรเจ็ดสิบโอ้สูตรใหม่บ่นี่ คือขึ้นนิ่งดีแท้ อุ้ยธนูใบยังไป
พลาสติกนี่แล้ว
ไปพลาสติกเนาะ เอาข้างขึ้นรถลมดีปานพะไง
มีมีหมอมขึ้นบ่
อ่ามีมีมีอยู่หม่อมขึ้นเลย
มือขึ้นคือบ่หม่อมกัน
เมื่อคืนเมื่อคืนนี่ลงเบิดแต่ว่าอยู่เครื่องสอดอยู่เลย
ฮะ
อยู่ตรงแก่กับสอด
เบิ่งเบิ่งขันมันล่มพอดีต้น
เนี่ย เห็นอยู่ว่าเสือกมันเกมมันเสือกน้อยๆหนึ่งโคตรทนเลยเด้
แม่นแม่น
แต่มันหายามมาลงมันเจ็บมือแต่ว่าบ่ขาดได้พ่อใหญ่มันมั่นใจได้
เสือกปลายข้าง
แม่น
วัด โอ้ยแต่กี้ก็บ่แล้วเนาะ
โอ้ย
โอ้ยผมบ่เลี้ยว
บ่เห็นหน้าเห็นตาเลยหรอ ทีมงานแล่นว่าวนี่
ไม่เห็นยังได้จะอยู่เครื่องกู
เฮ้ย นี่ครับทีมงานเนาะ
สวัสดีครับผมบอดเบอร์ครับ
นี่บอดเบอร์เย เจียมเสือกยุงไม่ใส่
เยี่ยมเสือกยุงบ่เห็นหน้าเห็นแต่เมื่อวาน
เจียมเสือกยุงฆ่าแต่
มันล่มดีพะโลฟังสนุกจะข้าเอาไปปลูก
โอ้ย โอ้ยยามขึ้นแห้งแห้งขนาดนี้พ่อใหญ่
แน่แน่ จังซี่ข้าวเดียว มัดไปมัดไปข้าวเดียวมัดไป
โอ้ยวอลงหยากอยู่วอสองห้อง แล่นไปรวด แล้วบ่ต้องไล่เงาวันไหนไปฟังไปถ้าฟังสนุก ให้มันตกกาเลยก็อยู่ข้าไปจักหน่อยน่ะ
เออมันงามเลย
นี่ครับสมัยโบราณนะครับเนาะใส่คู่ นี่ครับแต่ก่อนก็ใส่คู่แบบนี้ โอ้บอดเบื่อซื้อไล่จวดเถอะวะไล่จวดเนี้ย
จ่อย
โอ้โห
ไป
แอบ
ไม่ใช่ยานว่าวแม่
สิมาได้กันแล้ว มาขึ้นก็จังซี่ล่ะ
แม่บอกพ่อใหญ่
ดวงน้อยน่ะ
เอ๊ะเอาดวงแดงบ่เลย ดวงเหลือง
โอ้ขึ้นดีเว้ยครับ
ดวงเหลืองที่แมบเมื่อคืนน่ะมันลอยลอยล่มลงแมบลงเลย
โอ้โลดวงไหนพ่อใหญ่
น้อยอยู่หันเจ็ดเมตรห้าสิบต้น
นี่ครับอีกขึ้น
ยังบ่ถึงกันได้ยินเจ็ดเมตรห้าสิบ
บอกขึ้นนี้แล้วครับลำหนึ่งพูนครับพี่น้องวาวไผ่บุผุด ที่มีวาวไผ่เนี่ยนี่วาวบักแล่มบ่หรือวาวคาราบาว โอ้ วาวเสี้ยนเจ๋งขึ้นแล้วครับบัดนี้
เอาไปต้นโค่น
โอ้
ไปพูดไปนั่น
โอ้ปีคืออ่อนแท้ ขึ้นแล้วครับตอนนี้มีสองลำนะครับเนาะวาวพ่อใหญ่กับวาวเสี้ยนเจ๋งครับ
เออบ่อยู่ดอกบ่มีผู้อยู่ไกลบ่ได้เอิ้นเลยไปเบิด
โอ้ครับ วาวพ่อใหญ่นิ่งขนาดนะครับเนาะ ร้อยเจ็ดสิบบอกพ่อใหญ่ ครับนิ่งขนาดนะครับเนาะ
ขึ้นดีนะ
นี่เป็นวาวเสี้ยนเจ๋งครับผม อ่า นี่ครับลมบนก็บ่ค่อยแห้งปานใดเนาะเพราะว่ามันยังอ่าบ้านค่ำปานใด ประมาณสี่โมงแลงห้าโมงแลง ครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทั้งวันอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของต้นคนอีสานครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ